ขออนุญาตต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญทุกท่านครับ พบกับอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับ
เรียนท่านประธาน คณะกรรมการตัดสินการประกวดอำเภอ TO BE NUMBER ONE ผมเรืออากาศเอกอำนาจมหันตรัตน์ปลัดอาวุโสอำเภอวังเจ้า พร้อมด้วยนายสุกิจอยู่นิยมพัฒนาการอำเภอวังเจ้า นายสรุตไทยทองสาธารณสุขอำเภอวังเจ้า และนาย รัติพงศ์สันตติพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนนาเบกวิทยาคม คณะกรรมการ TO BE NUMBER ONE อำเภอวังเจ้า ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินการดังนี้ อำเภอวังเจ้าโดยเฉพาะพื้นที่เป็นเส้นทางของการเรียน เส้นทางการค้า และจุดพักยาทำให้เยาวชนหลงผิดติดยาเสพติด มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อำเภอวังเจ้าได้น้อมนำพระปณิธานโครงการ TO BE NUMBER ONE มาดำเนินการตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมา รวมระยะเวลา 15 ปี โดยมีการบูรณาการทำงานทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม อย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้วิสัยทัศน์อำเภอ TO BE NUMBER ONE อำเภอวังเจ้า สรรสร้างพลังความหลากหลายทางวัฒนธรรม ให้เด็กและเยาวชนเป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด โดยได้น้อมนำหลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาซึ่งนำไปสู่การปฏิบัติได้จริง โดยยึดโยงหลักการบวรคือบ้านวัดโรงเรียน
โดยกำหนดนโยบายและแนวทางการปฏิบัติงานระดับอำเภอที่เน้นบูรณาการความร่วมมือที่สอดคล้องกับนโยบายจังหวัดในการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ซึ่งทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถนำไปปฏิบัติงานได้จริง มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการระดับอำเภอ 6 คณะ โดยกำหนดบทบาทหน้าที่ชัดเจน มีแผนงานระยะสั้น 1 ปีและยาว 5 ปี แผนปฏิบัติการระดับอำเภอครอบคลุมทั้ง 3 ยุทธศาสตร์หลักของโครงการที่ระบุรายละเอียดกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณและผู้รับผิดชอบชัดเจน มีแผนงานและกิจกรรมปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ มีการรณรงค์ใช้สื่อและกิจกรรมเพื่อสร้างกระแส และรับสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่องทุกเดือน โดยรณรงค์ประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าว ชุมชนไลน์แฟนเพจเฟซบุ๊ก TO BE NUMBER ONE อำเภอวังเจ้าสวมเสื้อ TO BE NUMBER ONE ทุกวันพฤหัสบดี กิจกรรม TO BE NUMBER ONE จิตอาสาอำเภอวังเจ้ากำหนดให้ทุกวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันรวมพล TO BE NUMBER ONE อำเภอวังเจ้า โดยมีกิจกรรมตลาดนัด TO BE NUMBER ONE อำเภอวังเจ้า เวทีแสดงความสามารถสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE อำเภอวังเจ้ารณรงค์สร้างกระแสประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 รณรงค์ให้แกนนำสมาชิกแพ็คหน้ากากอนามัยมอบให้ที่ว่าการอำเภอวังเจ้า เพื่อให้กับผู้รับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ส่งผลให้อำเภอวังเจ้า เป็นอำเภอแรกในจังหวัดตากผ่านเกณฑ์70%ตามนโยบายของรัฐบาลสนับสนุนการจัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษา สถานประกอบการและชุมชนครบ100%สนับสนุนการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษา สถานประกอบการและชุมชนครบ100%มีส่วนร่วมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมของชมรม TO BE NUMBER ONE ในอำเภอวังเจ้า สนับสนุนการแข่งขันแดนเซอร์ไซคัดเลือกระดับอำเภอเพื่อส่งทีมตัวแทนอำเภอเข้าร่วมในระดับจังหวัดทุกปีสมัครเป็นสมาชิกนิตยสาร TO BE NUMBER ONE ถาวรรายปี 13 หน่วยงาน เข้าร่วมมหกรรมระดับจังหวัดทุกปีสนับสนุนการแข่งขัน TO BE NUMBER ONE Idol คัดเลือกระดับอำเภอเพื่อส่งตัวแทนอำเภอเข้าร่วมระดับจังหวัดทุกปี จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพสมาชิกแกนนำเยาวชนระดับอำเภอปีละ2รุ่น ส่งสมาชิกแกนนำเข้าร่วมค่ายพัฒนาศักยภาพ ระดับจังหวัดทุกปีสนับสนุนสมาชิกดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับจังหวัดและนอกจังหวัด
การดำเนินงานใครติดยายกมือขึ้นอำเภอวังเจ้ามีระบบค้นหาผู้เสพผู้ที่ติดยาเสพติดจากชุมชนสถานศึกษาสถานประกอบการพบผู้เสพผู้ติดจำนวน 55 ราย มีระบบกระส่งต่อผู้เสพผู้ติดยาเข้ารับการบำบัดรักษาฟื้นฟูในทุกรูปแบบทั้งสมัครใจบังคับบำบัดต้องโทษแบบจิตสังคมบำบัดในคลินิกเติมสุขโรงพยาบาลวังเจ้าและค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดตากมีการจัดค่ายฟื้นฟูจิตใจสมาชิกใครติดยายกมือขึ้นในระดับอำเภอโดยใช้โปรแกรมบำบัด Day a Week เข้าร่วมโครงการใครติดยายกมือขึ้นและค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในระดับจังหวัดณกองร้อยอสจังหวัดตากทุกปีมีการจัดเก็บข้อมูลรวบรวมติดตามประเมินผลความสำเร็จของโครงการใครติดยายกมือขึ้นผลลัพธ์สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นเข้าร่วมโครงการ55รายคิดเป็น100% สามารถเลิกได้50.91% อยู่ระหว่างการติดตามผล40% กลับไปเสพซ้ำเพียง9.09%
นอกจากนี้อำเภอวังเจ้าได้มีการประชุมมอบนโยบายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในอำเภอทราบและปฏิบัติ รวมทั้งนิเทศกำกับติดตามภายในอำเภอทุกเดือน และรายงานผลการดำเนินการให้จังหวัดทราบอย่างต่อเนื่องทุกเดือน สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานโครงการ To be Number One ให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับอำเภอ และในปี 2565 ได้รับงบประมาณสนับสนุนจำนวน 140,000 บาท มีการจัดเก็บข้อมูลสมาชิกชมรม To be Number One ในระดับอำเภอที่เป็นปัจจุบันผ่าน Google Sheet และสมาชิกชมรมสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย การบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในอำเภอ คณะกรรมการ To be Number One อำเภอวังเจ้า ให้ความสำคัญ ให้ความร่วมมือ เข้าร่วมกิจกรรมในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอทุกครั้ง หน่วยงานผู้รับผิดชอบการดำเนินงานโครงการ To be Number One ในระดับอำเภอ ได้นำนโยบายและแผนปฏิบัติการนำไปปรับใช้และปฏิบัติ โดยระบุรายละเอียด กิจกรรม วัตถุประสงค์ ระยะเวลาดำเนินการ เป้าหมาย และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน อำเภอ To be Number One อำเภอวังเจ้า มีศูนย์ประสานงาน To be อำเภอ ในระดับอำเภอตั้งอยู่ณที่ว่าการอำเภอวังเจ้า เป็นสถานที่ที่สมาชิกและเยาวชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย เป็นที่ประชุมเรียนรู้และจัดเก็บข้อมูล นอกจากนี้ยังบูรณาการให้หน่วยงานได้มาใช้พื้นที่ศูนย์ประสานงานร่วม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นสถานที่ดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงาน TO BE NUMBER ONE ภายในอำเภอและต่างอำเภอ
ผลการดำเนินงานมีระบบการจัดเก็บข้อมูลระบบการติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ให้จังหวัดทราบส่งผลดีต่อการดำเนินงานของจังหวัดการดำเนินงานเป็นไปตามช่วงระยะเวลาที่กำหนดไว้ในแผนปัจจุบันดำเนินการแล้ว 16 โครงการ 19 กิจกรรมคิดเป็นร้อยละ 70.83 จำนวนสมาชิก TO BE NUMBER ONE กลุ่มอายุ 6-24 ปีปัจจุบันมีสมาชิก 8,907 คนคิดเป็นร้อยละ 93 อำเภอวังเจ้ามีชมรมและศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษาและชุมชนที่มีคุณภาพเข้าร่วมประกวดในระดับจังหวัดและได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนระดับจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันในระดับภาคได้แก่ชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนตำบลนาโบดและชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนนาโบดพิทยาคม TO BE NUMBER ONE อำเภอวังเจ้าได้รับการยกย่องให้เป็นอำเภอ TO BE NUMBER ONE ดีเด่นระดับจังหวัดในปี 2565 ในอำเภอวังเจ้าได้รับการคัดเลือกในอำเภอดีเด่น TO BE NUMBER ONE ระดับจังหวัดชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนนาโบดพิทยาคมเข้ารับเสด็จและนำเสนอผลงานในวโรกาสองค์ประธานเสด็จติดตามผลการดำเนินงานณวิทยาลัยเทคนิคตาก
ความต่อเนื่องอำเภอวังเจ้าดำเนินการตามแนวทาง TO BE NUMBER ONE อย่างต่อเนื่องสนับสนุนให้ชมรม TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษาและชุมชนเข้าร่วมประกวดเพื่อคัดเลือกระดับจังหวัดทุกปีมีชมรม TO BE NUMBER ONE ที่มีคุณภาพได้แก่ชมรม TO BE NUMBER ONE ตำบลนาโบดชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนนาโบดพิทยาคมเข้าร่วมประกวดระดับจังหวัดและระดับภาคเหนือปี 2565 อำเภอวังเจ้าได้รับคัดเลือกเป็นอำเภอ TO BE NUMBER ONE จังหวัดตาก
ผลความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมที่เกิดจากการดำเนินการ TO BE NUMBER ONE อย่างต่อเนื่อง มาหลายปีได้ส่งผลให้สมาชิก TO BE NUMBER ONE ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดลดลงอย่างชัดเจน สมาชิกแกนนำได้รับรางวัลผลงาน TO BE NUMBER ONE นายเอกสิทธิ์วิไลศิลป์ในอำเภอวังเจ้า ประธานกรรมการ TO BE NUMBER ONE อำเภอวังเจ้า ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น ด้านการสร้างและพัฒนาระบบรองรับการคืนคนดีสู่สังคม ภายใต้กรอบแนวคิดประชารัฐร่วมใจปลอดภัยยาเสพติดนายสุรุตไทยทองกรรมการและเลขานุการ TO BE NUMBER ONE อำเภอวังเจ้าได้รับรางวัลนักวิชาการสาธารณสุขดีเด่นระดับจังหวัด ด้านการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สมาชิกแกนนำชมรม TO BE NUMBER ONE ได้รับโอกาสได้รับประโยชน์จากการเข้าร่วมกิจกรรมใช้ผลงานทำ portfolio เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา นายกันตพล นายนิกร จากโรงเรียนนาบทพิทยาคมได้รับทุนการศึกษา ทุนพระเมตตาสมเด็จย่าศึกษาต่อวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาทและนครสวรรค์ นายธีรโชติ นายสารัตน์ นายพานุพงศ์สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น สามารถเลิกยาได้พัฒนาตนเองเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ และได้รับโอกาสเข้าทำงานในสถานประกอบการ โรงงานน้ำดื่มวังเจ้า และน้ำดื่มปตท.อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก ตลอดระยะเวลา 15 ปีที่ผ่านมาอำเภอวังเจ้าได้น้อมนำยุทธศาสตร์หลัก ของโครงการ TO BE NUMBER ONE มาขับเคลื่อนอย่างจริงจังต่อเนื่อง และยั่งยืน ส่งผลให้สมาชิกของโครงการ สามารถขับเคลื่อน เป็นแนวทางในการป้องกันแก้ไขปัญหาเสพติดได้จริง พวกเรา อำเภอ TO BE NUMBER ONE อำเภอวังเจ้า ขอตั้งปณิธานที่จะมุ่งมั่น เสียสละ ร่วมคิด ร่วมทำสร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์และดีงาม เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชน อย่างเข้มแข็ง จริงจัง ต่อเนื่อง และยั่งยืนตลอดไป เรารักคุณบังเรารัก TO BE NUMBER ONE
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับขอบคุณครับ
To be number one, to be.